เรามา ให้มัน รวมเป็นใจเดียวกัน วี เรามา ให้มัน ออกจากใจเดียวกัน วี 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 เรามา ให้มัน รวมเป็นใจเดียวกันวี เรามา ให้มัน ออกจากใจเดียวกัน วี วี วี
ต่อเมื่อวานเนี่ยดูก็น่าจะรู้ผลแล้วล่ะนะครับเราก็พ่ายให้กับมือหนึ่งของโลกไป
ครับ เอาแต่ว่าเป็นการพ่ายแบบว่าคุณผู้ชมครับได้ใจคนไทย
แพ้ในเกมแต่ว่าชนะใจคนดูอ่ะ
ถูกต้อง
คุณผู้ชมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรามาเริ่มดูกันตั้งแต่ก่อนจะแข่งคุณผู้ชมเชื่อไหมว่านักกีฬาวอลเลย์เนี่ยเขาต้องมีเพลงปลุกใจนะ
ครับ ผมอยากรู้จังเลยว่าเพลงปลุกใจคืออะไร
อ่ะไปดูครับ
เสียงรอสายแต่แต่แต่ว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอา
อ๋ออันนี้ปลุกใจ
เพลงนี้ปลุกเราด้วย เนี่ย
อ๋อเขามีท่าเขามีท่า
อยากจะให้อยากจะให้หมุนเอวหมุนอกแข่งกับคุณหนุ่มจังเลยอ่ะ
อ๋อจะดีเหรอครับแหม
<laughs> เออแต่เชื่อไหมว่าทุกแมตช์ในการแข่งเนี่ยจะเปิดเพลงขอใจเธอแลกเบอร์โทรของหญิงลีทุก
อ่าที่ยาหญิงลีก็มาเห็นไหม
บีม
อ๋อ
<laughs> อ้าวบีมอยู่นี่คุณผู้ชมเนี่ยมันสนุกอ่ะสนุกกันตั้งแต่ก่อนแข่งแล้วนะตั้ง่แต่ก่อนเริ่มแล้วและทีนี้ตอนเปิดตัวเมื่อวานนี้ก็สนุกเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวไล่ดูตั้งแต่คน
สนุก ใช
แรกเลย
There's a big roar for Thailand.
คนแรกนี่ครับ พรพันธ์เกิดปราดกัปตัน
Oh, it's lovely, isn't it? Out they
ครับ
ทีมผู้ครับเปิดเลย
who are making <laughs> I love it. So Pornpun Guldit um, this season. This is the Cowboys with the Toyota Queens.
อ่ะคนที่สองครับคุณเพียวอัจฉราพร
อ่ะ
Chala Kawukala.
ขอดูท่าหน่อยจ้าเพียวอ่ะผมเห็นแล้วคนนี้น่า
Ajcharaporn Kongyot, she's averaging twelve points a match.
รักดี ขอ ท่า
The uh,
ไวซอฟซอฟ
ไวซับซอฟ
eighty-three
ซอฟซอฟ
ไวซับซอฟ
ต่อด้วย
in all and uh, eight blocks and one ace.
บีมพิมพิชยากกรำ คนนี้ก็ว่ายยอดสวยๆอ่าเออโบกมือด้วย
อี นี่ นี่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 
เมื่อสักครู่นี้ผู้บรรยายสันติเพลง
อ่ะอีกที่คนหนึ่งนะชัชชุอรโมกศรี
อันนี้ต้องมี อันนี้ก็มีเท้ามาด้วยมีเท้ามาด้วยอ่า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 เออ
มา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 เออนี่นี่ชัชชุอรโมกศรีเป็นแบบนี้
ครับ
ปิดท้ายด้วยพี่ใหญ่ของทีมปิยนุชแป้นน้อยจ้าเป็นยังไงพี่ใหญ่ อ่ะซอฟๆเบาๆนี่นะ
ครับ
ทีนี้คุณผู้ชมเราเห็นเบื้องหน้าใช่ไหมแต่เบื้องหลังเนี่ยอยากให้ดูเบื้องหลังบุ๋มบิ๋มชัชชุอรบอก อายจะแย่ไม่มั่นใจเลยอ่ะ
เอาเหรอเอาเหรอ
นี่
เหรอฮะ
นี่ขนาดอายนะ
โอ้เขาไม่เห็นต้องอายเลยอ่ะ
อ่ะนี่นี่นี่ตายแล้วมีคนท้าแข่ง
ทำไมอ่ะทำไมมันต้องอายด้วยบุ๋มบิ๋ม
มีคน challenge มีคน challenge ไหนดูซิ
บุ๋มบิ๋มต้องดูพี่บุ๋มบิ๋มไม่ต้องอายถูกไหมฮะเอาเวลาเต้นเนี่ยมันก็ต้องแบบมี
ไหนเป็นยังไง
เออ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 โอ้ยเอาระวังไม้หลุด
เออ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 ระวังไม่หลุด ระวัง ระวังไม่หลุด อ่ะนี่ให้เห็นบรรยากาศก่อนที่จะลงสนามนะเมื่อวานนี้ฟอร์มลงสนามเป็นไง
แหม โอ้โหอ่ะจริงๆแล้วเนี่ยเราพ่ายไปหนึ่งต่อสามเซตแต่ว่าได้ใจคนไทยจริงๆนะฮะเรา
เริ่มขึ้นครับโดยที่ทีมชาติไทยเป็น
ครับ
เริ่มตั้งแต่เซตแรกคุณผู้ชมครับ
ทีมที่ได้เสิร์ฟก่อนครับโดยชัชชุออน
เซตแรกนี่บอกเลยนะฮะ
อ่าและเสิร์ฟและได้แต้มแรกเลยครับ
เข้มข้นมากๆสาวไทยแม้จะเป็นรองนะแต่
ชัชชุออนครับเสิร์ฟ
แฟนวอลเลย์บอลของไทยก็ไปชมกันเยอะนะครับ
ถ้าเค้นฟอร์มขึ้นมาได้ถือว่าสุดยอดฮะ
ครับ
เป็นฝ่ายเริ่มเกมก่อนบุ๋มบิ๋มที่เต้นกระชากขาไปเมื่อสักครู่ถูก
นิวชาของครับ ให้เมดี้อ่าแต่ตีหลบเข้าในสี
สามสิบเจ็ดครับ
ไหมฮะ
เออ
ชัชชุอรโมกศรีของเราเสิร์ฟนำไปก่อนสองต่อศูนย์ฮะ
อ่าเซตแรกนี่เรามีโอกาสเลยครับ
ชัชชุออนครับเสิร์ฟมา
สลับขึ้นทำแต้มสนุกมากเมื่อวานตั้งแต่เซตแรกแล้วนะฮะ
ไคลินี่ไปหัวเสา เมดี้คอนดอนตี
ครับ
นักตบสาวไทยเป็นฝ่ายทำแต้มขึ้นนำแต่สาวสหรัฐเขามือหนึ่งอ่ะคุณ
เรายาวขึ้นมาได้ครับแล้วก็มาตีใส่มุมครับโดย อัชราพรครับได้แต้ม
อ่า
ไม่ยอมให้ทิ้งห่าง
ด้วยนะครับ
โอ้โหและทำได้ยอดเยี่ยมมากครับแต้มนี้ของ
นะครับทำแต้มไล่ตามกันมาติดๆนะครับทีมสหรัฐเนี่ยแม้ว่าจะทำแต้มไล่มาเรื่อยๆแต่ว่าสาวไทยเนี่ยประคองเกมจนสุดท้ายฮะ
ชัชชุออนวันนี้เสิร์ฟดีอ่าเนี่ยครับแล้วก็รับ แล้ว สวนกลับมาจังหวะนี้ไม่ได้ครับเป็นโอกาสของไทยครับ
เมื่อวานนี้หลายคนเห็นเกมแรกแล้วหัวใจพองโตมาก
ใช่
มีจังหวะตบขึ้นตีหัวสาวของอัชราพรเนี่ยครับ
ปิดเซตแรกด้วยลูกตบหัวเสาของเพียวอัชราพรคงยศนะครับจนเอาชนะไปได้
ได้เป็นคะแนนครับทำให้ทีมไทยชนะไปก่อนในเซตแรกครับ
ครับเซตแรกครับเป็นทีมชาติไทย
ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด ครับ
ครับ
นี่ดี
ตีสูงมาก
สวนกลับมาจังหวะนี้ไม่ได้ครับเป็นโอกาสของไทยครับ แล้วมีจังหวะโขึ้นตีหัวสาวของอัชราพรเนี่ยครับ ได้เป็นคะแนนครับทำให้ทีมไทยชนะไปก่อนในเซตแรกครับ
ครับเซตแรกครับเป็นทีมชาติไทยครับเอาชนะสหรัฐอเมริกาไปนะครับยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ดครับขึ้น
ที่สองครับเป็นสหรัฐอเมริกาครับเอาชนะ
เซตที่สองนะฮะสหรัฐเนี่ยเขาเปลี่ยนตัว
นำหนึ่งต่อศูนย์เซต สักครู่ครับแล้วกลับ
ครับ
แล้วไปแก้เกมมาใหม่นะฮะแก้เกมได้ดี
มาชมเกมในเซตที่สามครับ
ทั้งตบทั้งหยอดใส่สาวไทยสุดท้ายนะครับสหรัฐก็เอาชนะไปเซตที่สองนะครับยี่สิบห้าต่อสิบสาม
อันนี้เล่น
อืม
เซตที่สามสหรัฐนะครับเร่งเครื่องโชว์ฟอร์มแรง
สักขา
เสิร์ฟโดยฟรอนติปีนุรับเข้ามือของพรพันธ์ลุกจากสามเมตรกลางโอ้โห
ครับ ขึ้นนำสาวไทยอยู่ตลอดเวลาทั้งตบทั้งเสิร์ฟเสิร์ฟจี้ด้วยนะ
ครับ
คะแนนช่วงหลังเนี่ยจะสลับกันนำสลับกันตามนะครับแต่สหรัฐก็อาศัยความแน่นอนเอาชนะไปได้
ตีหนักหนักเลยครับจังหวะนี้ เคซี่โรบินสันโอ้โห อีกครั้งนึงครับที่เขาขึ้นไปแล้ว
ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสามอ่ะโอ้โห
เคาะ
ครับ
เซตนี้ผมก็หัวใจจะวายเหมือนกันนะครับ
หยอดนะครับ
เซตที่สี่สหรัฐเนี่ยจะเป็นฝ่ายขึ้นนำก่อนนะครับ
ประสบการณ์จริงๆครับ
ลงมาเซตแล้วนี่มิใช่แฮนค็อก
โค้ชเนี่ยต้องปรับเปลี่ยนแก้เกมเมื่อวานแก้หนักมากฮะ
ออกไปนั่งยาวเลยครับ
ครับ
พยายามไม่ให้แต้มถูกทิ้งห่างฮึดสู้จนนาทีสุดท้าย
พรพันธ์ให้มา ที่ โอ้จังหวะขึ้นตี
คุมสตินะครับใช้บอลหัวเสาทำแต้มไล่ล่า
มา
ห้าต่อสิบสองครับ
ไม่ทันฮะสุดท้ายเป็นฝ่ายพ่ายไป
เสียเส้นครับเสิร์ฟ
ยี่สิบห้าต่อแปดนะครับ
ยาวออกหลังไปครับ
เกมเมื่อวานนี้นะครับน้องเพียวอัจฉราพรคงยศเนี่ยทำคะแนนสูงสุดให้กับทีมชาติไทย
สันติเสิร์ฟมา
ยี่สิบห้าแต้ม
อัจฉรพร
ครับ
สหรัฐนะครับผู้เล่นทำแต้มสูงสุดคืออเล็กซานดราฟานตินะครับทำได้
รับบอลแรกแล้วพรพันธ์ต้องวิ่งย้อนมาเซตอ่ะ ทีวิยาตี เคซี่โรบินสัน
ยี่สิบเจ็ดคะแนน
อืม
แล้วก็ต้องบอกว่าการแก้เกมของทางด้านสหรัฐอเมริกานะครับ
ทีนี้คุณผู้ชมครับหลังจบเกมเองนะครับชมพู่พรพันธ์กับเพียวอัจฉราพร
การเปลี่ยนตัวนี้
บอกกับทีมข่าวของเราเลยบอกว่า
ก็ได้ผลเลยครับคือว่าเธอทำอเมริกากลัวนะ
เป็นเกมที่สนุกมากๆเมื่อวานคนดูก็บอกว่าสนุกนะ
ใช่ สนุก
สนุกจริงๆนะฮะแม้ว่าเราจะเป็นรองแต่ว่าใจเราสู้เต็มที่นะครับถือว่าได้ประสบการณ์ที่ดีเอาข้อดีข้อเสียต่างๆไปปรับปรุงทีมนะครับวันนี้ภูมิใจมากๆเลยทุกคนสู้เต็มที่และขอบคุณทุกกำลังใจที่เชียร์นะครับ
ครับ
หนูก็เลยต้องบอกว่าแบบวันนี้ค่ะไม่มันไม่ใช่แค่หนูหรือพี่คือเราอะคือทุกคนช่วยกันมากต่อให้แบบ คือทีมเราเล่นเป็นทีมจริง ๆ ค่ะ ต้องต้องยอมรับว่า ทุกคนสู้ด้วยใจมีเท่าไหนก็ใส่เท่านั้นใส่ไม่ยั้งต่อให้ร่างกายเราจะอิดโรยเท่าไหร่แต่เราก็พยายามที่จะทำให้ได้ค่ะสำหรับหนูหนูรู้สึกว่าเราเล่นได้ตามแบบแผนของเราอาจจะมีขาดขาดหายหายบ้าง
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
แต่ใน moment ที่มันสวยอ่ะมันมีให้เราให้เราได้เห็นเยอะมากกลับกลายเป็นว่านี่แหละเราต้องเก็บข้อดีของเราไว้
ใช่
แล้วก็กลับไปปรับปรุงในส่วนที่มันเสียไปค่ะ
ใช่ ใช่แล้วก็เหลืออีกสี่แมตช์นะคะ เป็นสองอาทิตย์ข้างหน้าเนาะเพราะว่าเราพักอาทิตย์หนึ่งเราพักอาทิตย์หนึ่งแล้วเราก็จะเดินทางต่อนะคะ ยังไงฝากเชียร์ที่พวกเราที่บัลแกเรียด้วยนะคะ แล้วก็ดูช่องวันค่ะ มีทุกอย่างให้ทุกคนติดตามแน่นอน
เชียร์แน่นอน
เออ
สามกลางของอัจฉรพร
เชียร์ อะไร
เราอยากติดกิฟบ้างได้ไหมอ่ะ
อย่าติดเดี๋ยวเดี๋ยว
หัวเสาครับ
<laughs> วันนั้นเห็นจัดติดกิฟแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ย
อ่ะ เดี๋ยว
เป็นพรพันธ์ครับลูกนี้
จัดเขากล้าทำเนอะเราอยากจะทำบ้าง
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าให้ติดนะเอาให้รอบเลยนะ
แม่ตีเองเลยครับ
เอาทั้งแผงนะแล้ว
จังหวะเขา
เออ
ที่สำคัญถ้าผมติดกิฟต์อะ
เอ็นหลังมาให้เนี่ยครับให้
เอาน้องๆมาช่องวันนะ
เอ
มาครับแม่
อ่าสัญญานะถ้าพวกผมติดกิฟต์กัน
อ
ตีจมเลยครับพรพันธ์
เนี่ย ต้องใช้พวกผมนะทุกคนต้องติด
ทำไมต้องพวกผมอ่ะ
เกิดรา
กิฟต์นะ
คุณบอกคุณจะติดคนเดียวไม่ใช่เหรอเอาเหรอ
คุณต้องติดกิฟต์ด้วยนะ
นี่ครับเสิร์ฟ
อ่ะเดี๋ยวไปศึกษามาก่อนติดยังไงให้ดูดีอ่ะทีนี้เมื่อวานนี้คุณผู้ชมหลังจากจบเกมนะครับ
ช่วงครับรับไม่ถึงพอดีมากพอพันต้องยอดตัวไปเซต
ครับ
ปรากฏว่าทีมฝั่งตรงข้ามก็คือทีมของสหรัฐเขาก็ชื่นชมนะ
จังหวะขึ้นตีโดนหรือเปล่าในในร่มครับที่เก้าหกครับมาได้
ครับ
เขาชื่นชมทีมไทยชื่นชมสปิริตชื่นชมความสนุกสนานของนักวอลเลย์บอลของเรานะครับ
จากวอลเลย์บอลไทย กาลิยี่ให้เล่นบอลสั้น
ครับ
อย่างผู้เล่นคนหนึ่งอ่ะเคลซี่โรบินสันหลังจากจบเกมเนี่ยให้สัมภาษณ์บอก I เนี่ยรู้สึกสนุกมากเลยที่ได้เล่นกับทีมไทย
อ๋อเขาพูดอย่างนี้เลยเหรอครับคุณอ๋อแปลแล้ว
นี่ผมแปลให้ฟัง บอกสนุกมากและอีกอย่างเมื่อวานเนี่ยการเอาชนะทีมสาว ไทยไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
Happens in these matches. Now, I have to say, have you got a career in beach
It's always so much fun to play with Thailand. They play with so much joy, and it's not easy.
Courtney.
Yeah.
Yes.
<laughs>
What a game. What a, what a great performance
So much joy เห็นไหมแล้วก็ not easy สนุกจริงๆ
ครับ
so much fun ด้วย แล้วเมื่อวานนี้คุณผู้ชมครับหลังจากที่บุ๋มบิ๋มเนี่ยสร้างปรากฏการณ์ก็คือตอนที่เปิดตัวด้วยเพลงวอเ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 อใช่ไหมฮะ
อ่าใช่ใช่
หลังจบปรากฏผู้บรรยายเกมในสนามขอให้เต้นให้ดูอีกรอบนึงอ่ะเอ
อ๋อเหรอโอ้แจกเสื้อด้วยโยนไปทางนี้โอ้โห
อ นี่ อันนี้ตอนเปิด
อ่ะนี่ไงนี่นี่วอเอเอเอวอเอเออามีขาด้วย
ใช่ไหม แต่ว่าพอตอนจบแล้วเนี่ยบุ๋มบิ๋มเนี่ยต้องไปเต้นอีกรอบหนึ่ง
ครับ
แล้วเราก็ได้ถามบุ๋มบิ๋มว่าตอนนั้นน่ะคิดได้ยังไง
แบบว่าทุกคนฮือฮามาก
เจ้าตัวบอกธรรมชาติค่ะมันมาเอง
<laughs> ขนาดอายเหรอนั่นน่ะ
เออ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะวันนี้ตอนเปิดตัวแบบว่าทุกคนฮือฮามากตอนนี้ทวิตทวิตเตอร์แตกไปแล้วลูก
จริงเหรอ หนูก็หนูก็ไม่คิดว่าหนูจะทำเหมือนกัน
อะไรคือแรงบันดาลใจของการวอเอ๊ะเอ๊ะคะ
ตอนแรกก็คิดท่ากันอยู่อยู่ข้างในนะว่าจะเอาแบบเอาท่าไหนดีออกไปสวัสดีหรือยังไงดี คือจังหวะนั้นอะดนตรีมันมาแล้วมันก็เลยแบบมันความความเป็นธรรมชาติของเรามันก็เลยออกมาอะไรเงี้ย
ปกติเราเป็นนักเต้นใช่ไหมคะ
ก็ไม่เท่าไหร่ค่ะ แต่ก็พอเต้นได้อยู่
วันนี้ดูเหมือน relax มากดูเหมือนว่าสบายใจแล้วลงไปสนามด้วยรอยยิ้ม
อ่ะต้องฝากบุ๋มบิ๋มเพราะว่า
ครับ
เดี๋ยวจะต้องแข่งอีกสี่ครั้งต้องสี่ท่า
เออต้องสี่ท่า
ก็ต้องเปิดตัวอีกสี่รอบถูกไหม
ครับ
ทีนี้เมื่อวานครับหลังจากที่จบเกมช่วงค่ำเนี่ย นี่เขาให้เต้นอีกรอบหนึ่งเจ้าตัวไม่เขินนะ
<laughs> เออ
เต้นให้ดูก็ได้อะไรอย่างเงี้ยผู้บรรยายเกมในสนาม
เออ
อ่ะทีนี้ไปที่สถานทูตหน่อย
ครับ
สถานทูตไทยในกรุงมะนิลาของฟิลิปปินส์จัดเลี้ยงอาหารให้กับทั้งนักกีฬาแล้วก็โค้ชนะครับทางอุปทูตรักษาการสถานเอกอัครราชทูตที่กรุงมะนิลาเนี่ยคุณทวัฒน์สุมิตรเหมาะ ขอบคุณทุกคนเลยทั้งนักกีฬาทั้งผู้ฝึกสอนที่มอบความสุขให้กับคนไทยแล้วก็ทำกันอย่างเต็มที่ แล้วเมื่อวานได้จะเห็นว่านักกีฬาที่ติดโควิดก็ลงมากินข้าวด้วยนะครับแสดงว่าหายแล้วนะพร้อมแล้วเดี๋ยวการไปแข่งขันที่บัลแกเรียเนี่ยน่าจะได้เห็นผู้เล่นชุดแรกที่ลงในสนามรอบที่หนึ่งเนี่ย
ครับ
น่าจะไปสู้ได้เต็มๆแล้ว
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นตอนนี้กำลังใจมาเต็มที่
ครับ
ส่วนโค้ชด่วนนะฮะเมื่อวานเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์บอกว่าเอาจริงยอมรับเลยอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นสัปดาห์ที่มันยากลำบากปัญหามันเยอะ
ครับ
ผมพูดจากใจจริง
เยอะมากนะ
เยอะจริงและ
นะครับ
คนติดโควิดด้วย
ใช่ทุกอย่างมันมีผลกับการเล่นของทีมอะแต่
ครับ
คนไทย
สุดท้าย
นะครับ
ก็สามารถผ่านสัปดาห์สุดโหดไปได้เพราะคนไทย
ไม่ทิ้งกัน มันเป็นคำพูดที่
เพราะกำลังใจของคนไทยทุกคนที่ไม่ทิ้งกันครับ
ดูแล้ว ไม่กว้างมากผมพูดจากใจจริงนะครับ ว่า คนไทยนะครับ ไม่ทิ้งกันนะครับ มันเป็นคำพูดที่ ดูแล้วอาจจะไม่กว้างมาก แต่มันเต็มไปด้วยน้ำใจที่มีให้กันนะครับ วิกฤตครั้งนี้มันเป็นวิกฤตหนักของทีม ต้องยอมรับจริงๆนะครับ ผมได้รับความช่วยเหลือนะครับจากพวกพี่ๆนะครับ ในทุกๆด้านนะครับ ผมไม่เคยลืมนะครับพวกผมจะไม่เคยลืมข้าวทุกเม็ดที่พวกผมรับประทานอยู่ที่นี่ ขนมทุกชิ้น นะครับ มันจะส่งผลให้พวกพวกผมมีพละกำลัง นะครับที่ต่อสู้ กับทีม
อืม
นี่ไงได้ทั้งกำลังใจจากคนไทยได้ทั้งคนไทยที่อยู่ที่ฟิลิปปินส์
ที่ตามไปเชียร์ใช่ไหม
แล้วก็อาหงอาหารที่ส่งมานะทุกคนก็บอกขอบคุณมากๆทีเดียวเดี๋ยวเชียร์กันต่อนะครับแต่ทีนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมหลายคนบอกว่าอะไรรู้ไหมผมคนแก่หัวใจจะวายสาวไทยเก่งมากๆเป็นกำลังใจให้ตามช่องวันสามสิบเอ็ดอยู่หน้าจอ
ครับ ครับ เออ
น่ารักทุกคนสู้ๆเก่งมากๆต้องยกนิ้ว
ต้องยกนิ้วอ่ะ นี่สองนิ้วยังไม่พอนะเอาจริงนะ
เอาจริงๆสุดยอดมากนะฮะและที่สำคัญเมื่อวานนี้มันมีช็อตเด็ดหลายช็อตเด็ดด้วยกันนะฮะ
เออ
และ
เราเนี่ยรวบรวมเอามาฝากคุณผู้ชมนะฮะ
จังหวะนี้สหรัฐอเมริกาก็ยังรับได้ครับสามเมตรกลางของ
ครับ
เพราะว่าเป็นช็อตเด็ดที่หลายๆคนบอกว่าโอ้โหสุดยอดฮะ
อัชราพร ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นหัวเสาครับโอ้โห
คนที่เรียกตำนานและก็สร้างรอยยิ้มก็คือกัปตันผู้
แม่แล้วเป็นพรพันธ์ครับลูกนี้
เออ
กัปตันผู้พรพันธ์เนี่ยเป็นตัวเซตเมื่อวานทำคะแนนจากการตบหัวเสาด้วยฮะ
แม่ตีเองเลยครับ จังหวะยกกลับหลังมาให้เนี่ยครับ
ครับ
เล่นเอาเขาบอกผู้เล่นในเกมหนาวสั่นเลยนะว่าตำแหน่งตบหัวเสากัปตันจะเล่นเองไหม
ให้ เพียงยกมาครับแม่ ตีจม
ครับ
อ่ะลองดูภาพนะฮะ
เลยครับพรพันธ์เกิดปราด
โอ้โห และและ
นี่ฮะจังหวะนี้ครับ
จังหวะนี้สหรัฐอเมริกาก็ยังรับได้ครับสามเมตรกลางของอัชราพร ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นหัว
ต
โอ้ยลง
เสาครับ
ีเต็ม
หลัก
โอ้โห
เต็มฮะ
แม่แล้วเป็นพรพันธ์ครับลูกนี้
อีกลูกตบหนึ่งคุณผู้ชมครับ
แม่ตีเองเลย
อ่าอีกลูกตบหนึ่งเป็นลูกตบสวยๆนะครับเข้าสูตรบอลของทีมไทยฮะไหลหลังตีบอลสั้น
ชัชชุอรรับบอลแรกดีพรพันธ์ให้เล่นบอลสั้นโอ้โห ไหลสั้นๆในแก้กัลยาเล่นเร็วเลยครับ
ตบลงสวยๆด้วยฝีมือของแก้วกัลยา
แล้วคราวนี้ตี
กมุทลานะครับ
หลบบล็อกได้สวยครับจังหวะไหลมาครับนี่ครับไหลสั้นของแก้ว
นี
โอ่
กัลยาครับ
สุดยอดฮะ
้
แม่
นี่เห็นไหมฮะเก่งมากฮะและลูกตบลูกตบ
ตีหลบบล็อกมาได้ครับ
ชัชชุอรรับบอลแรกดีพรพันธ์ให้เล่นบอล
นี้นะหลายๆคนก็รอดูฮะ ลูกตบสาม
สาม
สั้นโอ้
เมตรฮะ
เมตรเออ
เหินฟ้าจากแดนหลังของเพียวอัชราพรนะครับเขาบอกว่าแม่
พรพันธ์ ให้ลูกเจ็บสามเมตรกลางโดยอัชราพร ใส่หนักจริงครับแต้มนี้
ช็อตนี้ ยกนิ้วให้เลยนะครับ
ครับ
ตรงนี้ทำกันได้สวยครับทีมชาติไทย
เมื่อวานนี้หัวใจจะวายนะส่งกำลังใจให้นะครับมาดูกองเชียร์บ้าง
จังหวะรุกกลับมาครับ
เออ
กองเชียร์ทีมเอ็มแกมมี่ของเราเมื่อวานทีมนักแสดงนะครับซีรีส์
เฮ้ย
My Sassy Princess จากช่องวันสามสิบเอ็ดคุณผู้ชมดูฮะ
อ๋อ อ่ะคุณตรงตรง
มีตรงตรงมีเอิญเอิญมีแตงมีเฟ
เอิญเอิญ มีเฟ
ฮะนั่งรอนั่งชมกันลุ้นสุดใจขาดดิ้นฮะ
โอ้นี่ต้องขนาดนี้เลยเหรอตรงตรง
โอ้โหและที่สำคัญคือเขาบอกว่าไงรู้ไหมตรงตรงเชียร์ลุ้น ลุ้นมากจนเกือบตกเก้าอี้อ่ะคุณผู้ชม
ผมว่าเสื้อขาดแล้วแหละอีกนิดนึง
<laughs> นี่
แอนนาสตีเวนสันเซิร์ฟ
นี่ ดูดิ นี่ นี่กองเชียร์ต้องแบบนี้เนี่ยไปอยู่ข้างสนามได้ อ่ะคุณผู้ชมครับดูอันดับกันหน่อยเมื่อวานนี้นะครับวอลเลย์บอลทีมชาติของไทยนะครับสถิตินะครับชนะสี่แพ้สามอยู่ที่อันดับสิบสี่ของโลกนะครับ
ครับ
มีสองร้อยห้าคะแนนในรายการของเรานะครับวอลเลย์บอลเนชั่นลีกสองพันยี่สิบสองนะครับมีสิบสองคะแนนอ่ะลีกนี้
ห้า ส่วน วอลเลย์บอลลีกอันนี้ของอันดับโลก
อันนี้ของอันดับโลก
ส่วนในลีก
ในลีกเรามีทั้งหมดสิบสองคะแนนนะฮะอยู่อันดับแปดนะ
อ่าแปดของรายการ
แปดของรายการนะครับสำหรับสาวไทยนะจบการแข่งขันรอบแรกสัปดาห์ที่สองเรียบร้อยแล้วนะครับออกเดินทางจากมะนิลาจะกลับไทยถึงสนามบิน
วันนี้
วันนี้นะใครจะไปรับได้นะ
สี่โมงครึ่ง
สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีไปกันได้สุวรรณภูมินะครับเขาจะมีเวลาพักหนึ่งสัปดาห์และจะเดินทางไปแข่ง สัปดาห์ที่สามในวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนะครับที่บัลแกเรียฮะ
ครับ
สาวไทยมีคิวดวลกับอีกสี่ทีมสุดท้ายก่อนจบการแข่งขันรอบแรก
เออ
เอาสาวไทยจะประเดิมสนามที่สามกับเกาหลีใต้ฮะคุณผู้ชมครับรอติดตามได้ วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนะครับเวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีตามเวลาประเทศไทยถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า นะฮะ
ครับ
ย้ำนะครับ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนะส่งกำลังใจให้น้องๆกันหน่อยนะฮะ
ใช่ ครับ
วันดีสนุกฟรีดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้